เจ้าพูดพูด
มันก็เบิดเงิน เที่ยวอย่างซื้อให้บักอันนี้กินมื้อละ 100 บ่พอ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งแม่ตุนกับพ่อหวันเพิ่นลาบเทาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลาบเทาแนวกินสิกินมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ครับ อ่ะ คุณพ่อหวันสวัสดีครับ
ครับ
แม่ตุนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่ตุนกำลังเฮ็ดหยัง
กำลังตำข้าวคั่ว ว่าสิใส่ลาบเทาจ้า
โอ้ เนาะ มีลาบเทาเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตุนเพิ่นมาเฮ็ดสู่พ่อเด่นกินเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอิว
ครับ
เอาวางไว้ก่อนลูก สวัสดีครับก่อน
ครับ
เออ อีคิวเฮ็ดหยังครับ
ต้มมาม่าครับ
โอ้ สิต้มมาม่าเนาะ น้องอีนิวเฮ็ดหยังครับ
กินครับ
กินข้าว แน่นอนเลย กินได้หยังครับเนี่ย ได้หยังนี่
แกงไก่
แกงไก่ อ่อมไก่เนาะ อ่อมไก่
อุ้ย หลายอย่าง
หลายอย่างเนาะ ครับ พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ เพิ่นลาบเทาทางสกลนคร เพิ่นสิลาบคือทางอุดรธานีบ่ <laughs> พ่อเด่นอยู่อุดรเนาะ เออ พ่อเด่นก็สิมากินฝีมือคุณแม่มื้อนี้ คุณแม่ตุน พ่อหวันเพิ่นก็มา
ตำหลายมันบ่ได้หยำจ้ะ
เออ ตำหลายๆมันบ่ได้หยำ เพิ่นอยากหยำ
ข้าวคั่ว เออ กระปุกเด้อลูก มีกระปุกใส่บ่นี่
มีแต่แม่ เฮ้ย แหลกไว้ใช่ปะ
เพราะว่ามันอันนั้นเทื่อเดียวมันบ่ได้เด้ มันหลาย
มันแหลกอยู่
ให้จะไปกระปุกมาใส่ข้าวคั่วไว้
ก็กระปุกข้าวคั่วเลย แม่อ้อยเพิ่นเอาเฮ็ดไว้ กระปุกใหญ่เพิ่นเอาไปใส่เบิดพุ่น
พี่ เด็กกระปุกใหญ่พี่
เออ กระปุกใหญ่ ให้แม่มันใส่กระปุกนี้ก็ได้ดอก
นี่ก็ได้
ครับ กำลังเฮ็ดให้กินกินเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่จันลาเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นเด้อ เพิ่นไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวพ่อเด่นสิไปย่างให้เบิ่ง ไป ครับ คุณแม่จันลากับน้องตั้งเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้องตั้งสวัสดีครับ เพิ่นบ่ได้ยินเนาะ
รถไปบ่ฮอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องตั้ง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมบ่จักนึกว่าบ่ได้มา
ครับ เออ พ่อเด่นถ่ายคลิปไว้แต่ลงเนาะ อันนี้เพิ่นไลฟ์สดอยู่พี่น้อง
เพลงหน่อยครับ แม่จันลาน่ารักจังเลย
ครับ คนเบิ่ง 200 กว่าแล้วพี่น้อง 220 แล้ว ครับผม
น้องโทร
เดี๋ยวพ่อเด่นไปพาไปเบิ่งแม่ตุนเพิ่นมากิน
บ่สิเฮ็ดจั่งใด น้ำตาพังยาว
วันนี้เพิ่นสิต้มน้ำร้อนให้หลาน ว่าจะฟ้าวกินแม่ลูก ใจเย็นๆ นะแม่เนาะ ท่านได้ใส่น้ำร้อนอยู่ มันสิหมดก่อน
เบิ่งนี่
เอาใส่น้ำร้อนให้เขา
เอาบ่มีน้ำ
พอจะบ่มีผ้าจับ
มันสิเจ็บท้องเด้อ
เอาบ่มีน้ำ
คือบ่
มันสุกซะก่อน
ฮ้อน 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 ผ้าอยู่ไสวะ
ลวด ลวด
ผ้าพ่อไปใส่หมดบ่ได้คิว
มันเป็นหยัง
ทางเห็นทอง
มันทั่วมันฟงนี่นะเธอก็ขึ้นดึงออกไปเธอ จากที่บ้านนี่
มันกำลัง
เอาจานมาปิดแหละลูก
เพิ่นต้มมาม่าให้น้องอีคิวกับน้องนิวเนาะ
อาจารย์มาปิดอาจารย์มาปิด
ไม่ต้องปิดดอก
เจ้าใส่น้ำหลาย
บ่ยังสิเทออกอยู่ลูกคืออันนั้นแล้วบ่
เออเทออกเด้อ เพิ่นกินบ่หมดดอกเพิ่นกินนี่
พ่อใหญ่ปรุงแล้วบ่นี่
ยัง
ยัง
โอ้เทน้ำออกสะก่อน
ปุ๋งปุ๋ง
ปรุงมันสุก
นี่แม่คุณแม่เพิ่นก็ป่นปลานำเนาะพี่น้อง
แม่นที่ป่นใส่ลาบเทาได้จ้านี่
เออเพิ่นสิใส่ลาบเทา แม่ตุน นี่ก็พ่อหวันเพิ่นกำลังเฮ็ดมาม่าให้หลานเพิ่นอยู่ นั่งท่ากินอยู่ หลาน
กินข้าว
เออ
กินข้าวกินข้าว
เออปิดไว้
ข้าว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  กินข้าว
เอาไม้ตะเกียบออกก่อนยังปิดได้เออ
เออปิดบาด
แบบนี้เอาวางเที่ยงๆได้ไหม
มันสุกซะก่อนจะกินลูก
เออ
อาจารย์นะ อาจารย์นะงานนะ อาจารย์มาปิด
น้องนิวอาจารย์มาปิดแม่น้องนิว
ปิ้ง น้ำกินข้าวเป็นหนัง ข้าวกิน
อาจารย์นี่พี่บ่มีบ่
นี่นี่นี่
บ้านนามาอยู่กรุง ได้ละได้ละ ได้ละ
นะ นี่
ได้ละ
ไว้
ฮ้อน
แม่ตุนเพิ่นป่นปลานะพี่น้องเนาะ จังชมน้องประเด็นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ตะเขียบไม่เป็น
ถ้าจะซ้ำก็ซ้ำได้เลยค่ะ ถ้าจะลงก็ลงซ้ำ
ยังยินน้ำหลอกบ่ มันหลายบ่บ่
มันบ่กินน้ำเด้
โอ้ มันกินน้ำอีคิวยินน้ำออกอีก ก็เฝ้าปรุงเพราะว่าเพิ่นกินบ่หมด มีแต่เส้นก็กินบ่หมด เอาน้ำไปนิดหน่อยอีคิว ให้ตาเฮ็ดให้ก่อน มีแต่เขียบแล้วบ่ เออกิน เป่าพร้อมเป่าซะก่อน
เอาเครื่องปรุง
เออเครื่องปรุงใส่ เฮ็ดกับควายมันสิดึงเข้าตาของนั่งอยู่ทางใต้
เฮ็ดกินก็เป็นเล็กน้อยๆก็ได้
คุณแม่เพิ่นกำลังป่นปลา ยันเข้มบ่แม่
ย่านมันเค็มแม่ชิมน้ำต้มก่อน ก็เทใส่หลายมันสิเค็มมันนะคะแนนมันเค็มมัน ชิมสักก่อน
เคี้ยว เดี๋ยวตาเฮ็ดให้เดี๋ยวแป๊บนึง ตาเฮ็ดให้น้องนิวก่อน
เด้อเดี๋ยวตาปรุงเด้อ
นี่ไง
บ่นายเพิ่นมาถ่ายเพิ่นให้เฮ็ดรูปหัวใจใส่กัน
มือแข็งงอบ่ได้
เฮ็ดแบบนี้ นี่เพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้
ถ้าเฮ็ดแบบนี้แต่
เฮ็ดแบบนี้ มันก็เฮ็ดแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดนำเฮา
เอาแขนขาขึ้นมาพี้ ยกมาพี้
อ๋อ นี่เขาก็เอาขึ้นมาแบบนี้
อ๋อ เอาตัวนี้ลง นี่มาประกบตรงนี้
เอาอันนี้
ครับ เพิ่นกำลังคุยกัน เพิ่นกำลังไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นรูปหัวใจนะ
น้องตั้งกับคุณแม่ เอาให้เพิ่นคุยกันอยู่นี่แหละสองคน เดี๋ยวพ่อเด่นไปเบิ่งเฮ็ดกับข้าวต่อ
นี่นะ
พริกแม่
เฮ็ดลาบเทาเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ
นั่งเดี๋ยว
ลาบเทาคุณแม่ คุณแม่ใส่หยังแน่นี่
โอ้ย มีอันหัวข่า ผักหอมเฮา พริกผง แล้วก็ข้าวคั่วเฮานี่ล่ะ
บักพริกบ่ทันใส่หลายเนาะ ย้านเผ็ดเนาะ
แม่น
แซ่บบ่น้องนิว แซ่บบ่
เอานิว
อ่ะ ตอบได้ไหม แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
โอ้ ยกโป้แล้ว แสดงว่าแซ่บ <laughs>
อันนี้น้องเด้ อ้ายเด้
บ่รู้แล้ว
ถามแม่ว่าทางไหน
พ่อจะบ่ได้ใส่พริกให้มันเด้อ
พ่อบ่ต้องใส่พริก พริกเอามาเทใส่นี้เด้อพ่อ
เออ มันกินเผ็ดบ่ได้ คิวกินเผ็ดบ่ได้ ใส่แต่อันนั่นล่ะ
เออ ใส่แต่เครื่องปรุง
บ่เห็นบ่ ไอ้คิวเอาไปไว้ไส
นี่ล่ะ
อยู่นำหมู่นี่ล่ะ
มันถือหน้าถือหลังอยู่วังนึงนี่ แม่
มันเอาไปวางไว้หม่องอื่นบ่ ถามก็บ่รู้เรื่องนี่เนาะ ไอ้คิว
พ่อใส่สองอัน
เครื่องปรุงเด้ ลูกเอาไปไส เครื่องปรุง
ใส่สองอัน
บ่ อันของน้องนิวต่างหาก
สองอัน
เออ ของลูกเอาไว้ไสบัดนี้
มี
บ่มี ลืมหม่องบ่
บ่แม่น บ่แม่นอันนี้เหรอ
อันนี้
อ๋อ
อันนี้ใส่ไปซั่นน่ะ
มันใส่แล้ว มันใส่สองอันแล้ว
มันบ่ยังบ่
ใส่ตัวใดใส่
นี่เจ้าพริกยัง
เออ เจ้าทำตาใส่มันหน่อยๆก็ได้ดอก
เอาพริกมาใส่นี่พ่อ
น้องอีคิวกินเผ็ดบ่ได้
กินนอก
เออ เพิ่นทำท่าอันใส่จักหน่อยนั่น เจ้าก็คนๆ คนๆ
ยังอยู่
เออ เออ คนบัดนี้คน
น้ำโค้กเนี่ยเด้อ
เออ กิน ให้น้องกินน้ำ ให้น้องกินน้ำ พ่อมีเหล็กตาซอยอยู่
นี่เด้ นี่เด้ น้ำมันมา นี่ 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 มันว่าในตัวใส่นี่ น้องนิว น้องนิว ให้อ้ายกินน้ำ น้องนิวนี่ เปลี่ยน แบ่งกันกิน บ่ทันกินเลย มีหยังต้องแพงกัน
เออ กินนำกันลูก กินนำกัน เออ กิน เออ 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 กินรสบัดนี้เนาะ ปรุงแล้ว เรียบร้อยแล้ว อีคิว เอานั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะ
ขอบคุณครับ
นั่งโต๊ะ
ขอบคุณ
เอาช้อนมา นั่งโต๊ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอากิน เอาน้ำ
เป็นบ่
ครับ
ครับ เอาช้อน ช้อนสด
ครับประตู
คันมักเผ็ดจักหน่อยก็ใส่พริกใส่จักหน่อย
แม่ว่ามันสิเผ็ดอยู่ดอก
เออ
เพราะว่าเอาพริกผงอันนี้ใส่
เผ็ดก็บ่ใส่
เบิ่งหมูกินรส
นิวนิว มันได้กิน
แซ่บป่ะเอากินรสเอาได้ถนัดตามสบาย ตามสบายเลย เบิ่งเอาเด้อลูกผู้ใด ลูกผู้ใดเบิ่งเอาเด้อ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 แม่หญิงเบิ่งอยู่เด้เนี่ย แม่หญิงกับพ่อโลเบิ่งอยู่เด้เนี่ย คือถ้วยอยู่ทางหลังเจ้าละตักใส่ถ้วย
อันนี้เผ็ดกว่านี้ยายจะลาจะกินได้บ่เนาะ
เดี๋ยวผมปูสาดก่อนเด้อ
อยากฟังค่ะ คุณพี่จันลาน่ารักค่ะขอให้
เบิ่งเล่นนี่โอ
ได้กินข้าวตัก มันใส่ถ้วยไปกินข้าวมัน
ครับพ่อเด่น
เอา
กำลังมาครับลงมา
ซิมดูลูกบ่อยากเผ็ดเท่าใดได้
ผมก็บ่กินเผ็ดเด้
เออแม่เฮ็ดใส่ยายจะลานะ
พอละ
ว่าแล้วบ่ลูก
ถ้าเผ็ด ถ้าเผ็ดผมจะกลับไปคลิปพี่ก็เอาดอกกันอยากเผ็ดนะ
เออกลับมาเด้อลูกเด้อ
ยกเรื่องกินไปก่อน เอาพี่น้องกินข้าวนำพ่อเด่นเด้อบัดน่ะ โอ้ขึ้นนั่งทางกลางเลยวะ คิว ขึ้นนั่งกลางแท้ พ่อ
ยิ้มด้วยแม่จันลายิ้มด้วย
เด่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันเด้อครับกิน
ข้าวกันเด้อ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องกินข้าวนำพ่อเด่นนำพ่อหวานเด้อบัดนี้เด้อบ่ต้องยับบ่ต้องยับเขากล้องคิวหายใจคิวคุณยับผู้เดียว
อีคิวหยิบเอาพ่อแม่
ยับมาพี่ยับหันหน้าหากล้องก่อนนะ
แกง
นั่น
แล้วกินบางหันเลยกินขนม
ยกไปไหมเอาหอน
ข้าวเกรียบอีกข้าวเกรียบอีก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำพ่อเด่นเด้อบัดนี้ลาบเทาหลายอย่างพี่น้อง พ่อเด่นสิสดเอาเลยดอก
ไปได้กินที่แต่มันเจ็บท้อง
ก็
คืออะไร
ปาโต้ แล้วพริกหนูมาใส่บ่
กูกินอะไร น้ำพริกอยู่หลังห้องน้ำอะไร
โอ้
อันก็ยังว่าจะไปกิน
น้ำตาไหลเลย
เดี๋ยวก่อน
กินเด้อน้องครับ
อันนึกว่าบักพริกอยู่หลังอันนี้พอเรียนน่ะนะ
ก็อยู่นี่แหละ
บ่
เรื่องเผ็ดนะ
เขาก็เผ็ดอ่ะ
มันแก่ตัว
เอาที่บ่
พี่ดาพี่ดาพี่ค่ะ
ว้าเผ็ดตังเลย
อีเด้อ
ก็ต้องกินมันเจ็บท้อง บัดยามสินอน
ไม่เอาน้องใหม่มาผม
เห็นแก้วปลาแดกบวง
เอาได้ลูก
อยากดูได้
น้องใหม่
นี่บ่
แต่
กับอันนี้
เจ็บท้องตลอดได้
คิวแซ่บปะ สดน้ำแล้วลูก ไปกินแล้ว นั่งอีก กินไม่เอาอีกเลย ต้มอีก กินมันอิ่ม
บ่ไหวดอก
แน่นอนขนาดว่า
ค่ะ
นี่ล่ะเขาเจ้าว่าแปดหวดน่ะ
หนูมันกิน
พ่อแม่ฝึกภาษากันแล้ว โอ้ย เลี้ยงบ่ไหว
บ่ อันเขาเจ้า อันเนี้ยทั้งพ่อเขาอ้วนบ่ทุกคน
บ่ กินรอดมันกินได้
บ่แม่นอันพ่อลุงแม่ป้า มันทั้งป้าทั้งโซนเขาเลยนะ
เออ
คือนางเต๋านางหยังไปจังซั่นนะ นางฟ้อนไปซั่นนะ
เออ
ยายหน่วงไปซั่นนะ
กินรอดลูก กินรอด
ได้แนวยายหน่วง
มันดีแล้ว มันกินได้
แม่มันก็อ้วน ที่อยู่เนาะ
ดีก็บ่กิน อีคิว เฮ็ดหยัง
มันกินได้กว่าอีคิว อีคิว
อีคิวมันกินแล้วมันแก้ม
กินดีๆ ได้ลูกเอ้ย อายเพิ่นได้เข้ากล้องได้ลูก
ถ้ากินข้าว
อายได้ อายผู้สาวได้ลูกเอ้ย
บ่กินข้าวไหม
อายสาว FC ได้ลูกเอ้ย
มันกินหลายคือเรื่องมันก็มันใจ
แต่เบิ่งแหละ บ่ผ่านอีก 2 ปีแล้วเบิ่งแหละ ยาวคุณลูกขึ้นเลยแหละบัด
ยาวเลย
อ้วนละบัด ทั้งโอท็อปมันเบิ่ง <laughs> เบิ่งทรง
แซ่บบ่
อีคิวมันแนวเขาเจ้ามันห้างนี้น้อยบางๆ ทุกคน
ได้อยู่เด้อ
อาเขาคือกัน
มันกินเก่งอีหลี แต่ขนาดปลาแดกมันก็ยังจ้ำได้นี่ฮะเลย เฮากินบ่ทันมันดอก
กันแม่นบ่ละ
ไปบ่ เผ็ดบ่
เห็นแล้ว
กินน้ำบ่
ก็แบบ
กินน้ำก็ได้
กินขนมเฮ้ย รอบนี้แบบ
มื้อเช้ามันแล่นออกข้างเขาพุ่นน่ะ มันแน่นท้อง มันแซ่บหลายมื้อเช้านี้
แซ่บเด้
เอาวะ แซ่บปะ
แซ่บ
ตัวที่ว่าได้ กินแล้วก็นั่นเนาะ มันอ่อนเนี่ย อาหารนี่มันอ่อนกินง่ายอยู่ อันนี้มันหยัง แกงไก่
ไปหาไฟเขาเว้นเด้อ มักลืม
ว่าจะกินมัน
ไปมักลืมตัว
เอาอันนั้นมา เอาบ่วงมา ซดเอา
เลือกบ่วง
หาบ่วง
ก่อน
มันมุน มัน
มันแข็ง ขมอีหลี
ขมเนาะ
ขมได้ใจอีหลี
เขายังมักเลย
ครับ
กินเบิด
แม่บอกเก็บเอาหลาย ใส่น้อย
ๆ หยิบเอาเลยเจ้าเนาะ กินเบ้าเลย
ฝนตกแล้วบัดนี้
เสียงคนมา
แม่น เสื้อผ้าทั้งหลายอยู่
เบิ่งบ่เลย
เออ อยู่ภาคเข้าไปเลย
กินได้ฝนตกได้แม่พาเมือได้
ตกเลย เสียงพัดลม
เพิ่นได้เอาสังกะสีข้างอยู่บ่ทึม
เริ่มเข้าหน้าฝนซุมื้อเนาะ
อัน
จักหน่อยเห็ดปวกแล้วบัดนี้
เออ
นะครับ
ไปแล้วเลยล่ะ
ครับ
ครับ ครับ
ก้านเขียดมาแผ่ตากแดดอีก เป็นได้ทอด
อีคิวก็เรียนเป็นบ่
แหลมอย่างเดียว แหลมเลย แหลมเลย หลายๆ คันโดนละ 2 เมตรแล้ว สูง สูงฮอดยาย
เออ สูงฮอดยาย
ต้องฝนแล้ว
โอ้
ว่าแม่ญิงสิใหญ่เร็วกว่าผู้ชาย แม่ญิง
กินหลายๆ เด้อ กูบ่ได้ให้ขับรถไถอีกเด้ กินน้อย คักบ่ขับรถไถฮะ ขับอยู่บ่ ยกไปรถเด้อลูกคุณ
ผมอีหลีแล้วประเด็นนี้ อ่ะนี่ น้ำพ่อเด่นเอาไว้ใส่ละ ครับ
ไปแล้ววะ โอ้โห
เออ พอผมสิมาหาเอาอันตักไม้พ่อเด่นลงไปกินนะ
ว่า กินดีๆ ลูกคนเนี้ย กินดีๆ
พวกนี้บ่ค่อยมีปลาอยู่บ่ ฮะ ยามฝนตกมา มันบ่ค่อยมีปลาอยู่บ่นะ บ่ค่อยอันตราย
มันหมกหยังพอ มันก็จำนี่
หมกไก่บ่ ก็อีสินเอามาให้
หมกไก่ หมก
ไก่บ้านเฮานี่แหละ
หมกปีเด้อ
ข้าวหนองนี้เฮาลวกสุกหลายมันเลยฝาดเนาะ เด็กส้มๆ
ครับ
แล้วผมไปบันทึกคลิปพ่อเด่นก่อนเด้อ พ่อเด่นลบออกเบิดแล้วบ่
ลบออกแล้วนี่จะได้
เอา มันบ่มีขยะเก่าบ่
บ่ เฮาบ่มี ถ้าลบในวิดีโอสิกู้คืนบ่ได้ ถ้าลบในรูปภาพไปอยู่
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะ
ครับ
อันพอได้กินข้าว พอว่ากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับ
ฝนกำลังมา ลมแฮงขนาด
อิ่ม
กินข้าวตัวลูก